สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่แดงก็มาอยู่บนเขานะจ๊ะ มาอยู่ บนป่าบนเขาเนาะ มาเดินออกกำลังกายเนาะ ช่วงนี้ฤดูใบไม้ผลิเนาะ วันนี้อากาศดีนะทุกคน พี่แดงก็เลยมาเดินกับ แฟนนะ แฟนไปแล้ว พี่แดงมาเจอผักชนิดหนึ่งเนาะ พี่แดงก็เลยจะเก็บให้เพื่อนๆดูเนาะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยเนาะ นี่พี่แดงมาเจอผักนี้เนาะ นี่เป็นการเก็บครั้งแรกนะ เก็บครั้งแรก Common Blue Violet นะ เพื่อนๆ อันนี้ไปหาดูช่อง เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะ น้องทยาอีกแล้ว เรดิตน้องทยา นะ พี่แดงก็เลย มาเจอเนาะ ก็เลยมาเก็บให้เพื่อนๆดูนะ ให้ดูว่า ให้ดูใบเขาเนาะ ใบเขาจะแบบ ไม่มีขนนะเพื่อนๆ ใบเขาจะเกลี้ยงนะ มันจะมีแบบ อ่า คล้ายๆกันแต่ว่ามันมีขนนะเพื่อนๆ แต่ชนิดนี้ไม่มีขนนะ เห็นไหม ดอกเขาจะเป็นสีม่วงนะ อันนี้พี่แดงเก็บใบ เก็บใบมันเนาะ เก็บใบมัน อ่อนๆเลย ลองไป ลองไปกินดูนะ เป็นครั้งแรกที่พี่แดงเก็บนะเพื่อนๆ ก็คือ คือ คือแน่ใจแล้วเนาะ ถ้าไม่แน่ใจพี่แดงจะไม่เก็บนะคะ อันนี้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะ Common Blue Violet นะ ดอกเขาจะเป็นสีม่วงอย่างนี้นะ ดอกจะเป็นสีม่วงๆเนาะ ใบอ่อนมากเลยเพื่อนๆ แต่ดอกก็ ดอกก็ร่วงโรยแล้ว มาเจอกอใหญ่ที่จริงมันออกเต็มเขาเลยแหละทุกคน แต่ว่าพี่แดงไม่ได้ถ่ายเนาะ มาเจอกอนี้มันเป็นกอใหญ่ก็เลยถ่าย ว่าจะไม่ถ่ายนะตอนแรกอะ มาเห็นแล้วก็ เอ้ยถ่ายสักหน่อย ให้ดูลักษณะนะ ลักษณะใบเขาจะเป็นแบบนี้ ดอกเขาจะเป็นสีม่วงแบบนี้เนาะ อันนี้ที่พี่แดงเก็บมาเนาะ มันขึ้นเต็มเขาเลยแหละเพื่อนๆ พี่แดงก็เดินเก็บมาเรื่อยๆนะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ พอมาเจอกอนี้ก็เลยถ่าย ให้ดูลักษณะนะ ลักษณะดอกนะ ลักษณะดอกเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ไปดูมาจนแน่ใจแล้วนะเพื่อนๆ จนแน่ใจแล้วถึงเก็บนะ ไม่แน่ใจไม่เก็บนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นลักษณะใบเขานะ ใบเขาจะเกลี้ยงนะเพื่อนๆ จะไม่มีขนนะ มันจะมี มันจะมีบางชนิดที่แบบว่า มันคล้ายกันแต่ว่ามันมีขนเนาะ พี่แดงเห็นแล้วแต่ว่าไม่กล้าเก็บเนาะ เลยมาเจออันนี้ เออมันไม่มีขนก็เลยเก็บนะ ลักษณะใบเขาจะประมาณนี้ ลักษณะดอกเขา Common Blue Violet นะ อันนี้ชื่อเรียกตาม เรียกตามน้องทยาเขานะ ผู้เชี่ยวชาญนะ น้องทยาคนรักเห็ดนะ ไปหาดูได้นะ ช่องน้องทยานะเพื่อนๆ คนนี้เขาชำนาญเนาะ เรื่องผักป่าเนาะ นี่ได้เต็ม เต็มกระปุกเลย <laughs> เนี่ย สวยไหม สวยเนาะ ดอกสวย ให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง มันก็ขึ้นเต็มเขาแหละเพื่อนๆ แถวนี้เยอะมาก นี่นี่ดูดอกนี้ ดอกนี้ก็น่าจะกินได้นะ พี่เคยเห็นใครกินก็ไม่รู้นะ จำไม่ได้ ดอกเหมือนดอกไม้แหละเพื่อนๆ แต่ว่ามันเกิดตามภูเขาเนาะ นี่ดูดอก อันนี้ใบเขา ดอกนี้ก็น่าจะกินได้นะ แต่ว่า ไม่แน่ใจก็ไม่เก็บนะเพื่อนๆ นี่ ให้ดู ให้ดูชัดๆนะคะ ถ้าใครจะกินผักป่านะเพื่อนๆ ต้องไปศึกษาให้แน่ใจก่อนนะ อย่าเก็บ อย่าเก็บตามกันนะ เราต้องดูให้แน่ใจนะ ว่ามันใช่หรือเปล่าเนาะบางที บางทีดอกมันใช่แต่ว่า ใบไม่ใช่ก็มีนะเพื่อนๆ อันนี้พี่แดงถึงไม่ ค่อยกล้าเก็บอะไร สีสัวเนาะ ดูดอกไม้ นี่สวยมากภูเขาตอนนี้มีแต่ดอกไม้นะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆไข่เจียว ดอก Common Common Blue Violet เนาะ เดี๋ยวพี่แดงจะมาชิมเนาะ ว่าจะมีรสชาติเป็ดประมาณไหนเนาะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะเพื่อนๆดอก Common Blue Violet เนาะ จะเหมือนใบบัวบกบ้านเราไหม <laughs> พี่แดงพี่แดงมองว่ามันคล้ายๆใบบัวบกนะ ก็รสชาติปกตินะเพื่อนๆก็เหมือนเราเจียวไข่ใส่ชะอมอะไรประมาณนี้ ไม่มีรสชาติขมหรือว่าอะไรนะรสชาติปกติเลยเนาะ ก็อร่อยดีนะเพื่อนๆไอ้ Common Blue Violet นี่เขา เห็นเขาบอกว่า เขาห้ามกินเมล็ดกับรากนะกินใบได้กินดอกได้นะเพื่อนๆแล้วมีสรรพคุณนะคะแก้ แก้ลดไข้แก้ปวดหัวบำรุงเลือดอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆไอ้ Common Blue Violet เนี่ยพี่แดงกินครั้งแรกนะเพื่อนๆรสชาติก็ เหมือนผักทั่วไปอะเพื่อนๆไม่ขมหรือว่าไม่หวานไม่อะไรก็ปกติปกติของผักเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ชอบก็กดไลค์พี่แดงด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีจ้า